แอลลี่ปล่อย Pre-Release ขอร้องอย่าใจร้าย 0% ก่อนฟังเต็มๆ เล่นกับหัวใจอีกแล้ว ล่าสุดนักร้องสาว แอลลี่อชิรยานิติพลปล่อยโปสเตอร์ teaser เซตใหม่พร้อมปล่อย Pre-Release เพลงขอร้องอย่าใจร้าย 0% spoil แฟนๆ ผ่านทาง 411 N Official Account สร้างความตื่นเต้นให้แฟนๆ อีกครั้งเพราะภาพที่ปล่อยเซตล่าสุดสวยจึ้งใจทุกมุมทุกภาพประกอบกับ Pre-Release เพลงเนื้อหาเศร้าดนตรีดูเหงาจนแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์ว่าฟังครั้งเดียวร้องตามได้เลยอยากฟังเต็มๆแล้ว ซึ่งเพลงนี้จะได้ฟังครั้งแรกในงาน Whisper to Apollo Counting Down to 0% Listening Party อชิรยานิติพล เกิดวันที่ 18 มีนาคม พศ 2547 ชื่อเล่นแอลลี่ เป็นนักแสดงและนักร้องชาวไทยเชื้อสายอเมริกัน มีชื่อเสียงจากการรับบท เจน ช่วงวัยรุ่น จากภาพยนตร์เรื่องน้อง พี่ ที่รักและซิงเกิล How to Love อชิรยานิติพลชื่อเล่นแอลลี่ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ 18 มีนาคม พศ 2547 เป็นบุตรสาวคนเดียวของอ่ำ อมรินทร์นิติพล นักร้องและนักแสดงชื่อดังและจอยอัจฉริยา โดยเธอเกิดวันเดือนเดียวกันกับนักแสดงรุ่นพี่อย่าง ยาย่า อุรัสยา สเปอร์บัน แอลลี่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจาก ICS หรือ International Community School ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาธุรกิจการดนตรีมืออาชีพ หลักสูตรออนไลน์ จากวิทยาลัยดนตรีทรัสตี้และเบิร์กลีย์ แอลลี่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงเป็นเจนช่วงวัยรุ่นในภาพยนตร์เรื่องน้อง พี่ที่รักเมื่อปีพศ 2561 เนื่องจากเธอมีใบหน้าละไม้คล้ายกับยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันนางเอกของเรื่อง จากนั้นเธอได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินคนแรกในสังกัด 411 Music ของกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริพร้อมกับเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้เก็บตัวฝึกฝนเป็นเวลา1 ปีก่อนที่จะได้มีการปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตของเธอคือเพลง How to Love ซึ่งเธอได้ร่วม featuring กับเกรแรปเปอร์นักแต่งเพลง และโปรดิวเซอร์ชื่อดังจากประเทศเกาหลีออกมาให้ได้ฟังโดยได้มีการปล่อย teaser ออกมาเมื่อวันอังคารที่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พศ 2563 จากนั้นจึงได้มีการปล่อย MV ตัวเต็มของเพลง How to Love ออกมาให้ได้ชมและรับฟังหลังจบงาน Debut Showcase ที่ลานพาร์คพารากอนเมื่อวันศุกร์ที่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ พศ 2563 จากนั้นในวันเสาร์ที่วันที่ 11 กรกฎาคม พศ 2563 แอลลี่ได้เปิดตัวซิงเกิลพิเศษที่มีชื่อว่า No Matter What I Do กลางงานแฟนมีตติ้งออนไลน์ของตัวเอง ในช่วงปลายปีเดียวกันแอลลี่ได้ปล่อยซิงเกิลพิเศษจากโปรเจกต์พิเศษ ALLY in the 90s คือเพลงผ้าเช็ดหน้าซึ่งเป็นเพลงเก่าของวง Triumph Kingdom ในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พศ 2564 แอลลี่ได้ปล่อยซิงเกิลที่ 2 ในโปรเจกต์พิเศษนี้คือดาวซึ่งเป็นเพลงเก่าของคริสตินมารีนีเวลและเพลงนี้ก็ยังได้ถูกนำไปใช้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องเกาะรักกวนหัวใจในวันศุกร์ที่วันที่ 1 เมษายน พศ 2565 แอลลี่เดินทางกลับเกาหลีเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีเพื่อกลับไปทำอัลบั้มเพลงใหม่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอร้องอย่าใจร้ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ALLY เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Unlimited บนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอลลี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม411 Music เครื่องหมายสี่เหลี่ยม411 N ติดตามความเคลื่อนไหวของศิลปินค่ายเพลง 411 Music ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ 411 Music ไม่ว่าจะเป็น YouTube 411N Official Fanpage 4 Onion Twitter และ Instagram @411N